ทหารหญิงไทยอ่อนโยนแต่ไม่อ่อนแอค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้อุ้ยจะพามาชมกิจกรรมสนุกๆของพี่ๆทหารหญิงไทย ที่อยู่ระหว่างเตรียมความพร้อมเพื่อไปปฏิบัติภารกิจรักษาสันติภาพของสหประชาชาติค่ะ นั่นก็คือการฝึกศิลปะป้องกันตัว ซึ่งการไปปฏิบัติภารกิจในบางพื้นที่ยังมีความเสี่ยง พี่ๆทหารหญิงของกองทัพไทย จึงจำเป็นต้องมีทักษะความชำนาญในการต่อสู้ป้องกันตัว ตามนโยบายของผู้บัญชาการทหารสูงสุด ในการพัฒนาขีดความสามารถให้กับทหารหญิง เพื่อเตรียมความพร้อม ด้านทักษะพื้นฐานการป้องกันตัว รวมถึงการสร้างความแข็งแรงและการฝึกซ้อมการทำงานเป็นทีมด้วยค่ะ ซึ่งการฝึกอบรมครั้งนี้ ผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการเพื่อสันติภาพ กรมยุทธการทหาร ได้มาตรวจเยี่ยมและแนะนำการฝึกให้กับกำลังพลด้วยค่ะ เรามาฟังความรู้สึกของพี่ๆที่เข้ารับการฝึกอบรมครั้งนี้กันดีกว่าค่ะ ว่ารู้สึกยังไงบ้างหลังจากเข้ารับการฝึกอบรม
หลังจากที่เข้าอบรมศิลปะป้องกันตัวมาแล้วค่ะ รู้สึกยังไงบ้างคะ พี่แอนก่อนค่ะ
ค่ะสำหรับพี่แอนแล้วก็สนุกนะคะ สนุกแล้วก็ได้สุขภาพด้วย ที่สำคัญก็คือเราใช้อุปกรณ์เล็กๆน้อยๆบางอย่างที่มันอยู่ใกล้ตัวเราอะค่ะในการแก้ไขสถานการณ์สถานการณ์ที่มันรุนแรงกับเราอะได้เลย หรือบางครั้งเนี่ยแค่จังหวะของการสะบัดตัวหรือสะบัดมือสะบัดแขนเนี่ยเราก็เอาตัวเองออกมาจากจากอันตรายตรงนั้นได้แล้วค่ะ สนุกมากค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะพี่แอน และพี่เมย์ล่ะคะ รู้สึกยังไงบ้างคะ
ค่ะก็อย่างแรกก็คือได้ประโยชน์เหมือนกันเลยค่ะ ก็คือมันทำให้เอ่อเราอ่ะมีทักษะในการแบบว่าป้องกันตัวในระดับที่พื้นฐาน แล้วก็มันเหมือนเป็นการสอนให้เรารู้จักระมัดระวัง เวลาเราจะไปในสถานที่ที่แบบว่าเสี่ยง หรือว่ามีโอกาสที่อาจจะเกิดอันตรายได้อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะพี่เมย์ สุดท้ายนี้อยากพูดอะไรบ้างไหมคะ
อ่าค่ะ
พี่แอนก่อนเลยค่ะ
โอเคค่ะค่ะก็ต้องขอขอบขอขอบพระคุณท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุดนะคะ ที่ท่านมีดำริที่จะพัฒนาศักยภาพกำลังพลหญิงอะค่ะให้เท่าเทียมกับกำลังพลชายและนานาประเทศอะค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ขอขอบพระคุณนะคะ ชมรม Post Combat อ่า Instructor Air Force นะคะ ที่ได้มาอบรมศิลปะป้องกันตัวให้เรากับชาวกองบัญชาการกองทัพไทยของเราค่ะ
ค่ะ ขอบคุณพี่เมย์กับพี่แอนค่ะ ไว้เจอกันครั้งหน้าครั้งที่สามนะคะ
ค่
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ะ สวัสดี
ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ค่ะ